สวัสดีครับผู้ติดตาม Channel ซออู้ ง้องแง้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่ เราเดินก่อนแล้วเราขึ้นหมากสูงแล้วคู่ต่อสู้แก้ด้วยการเล่นหมากตัดข้างนะครับ อ่ะประมาณนี้ โดยปกตินะครับถ้าตามตำราทั่วๆไปก็จะสอนให้เราเดินเป็นสามเหลี่ยมเนาะตามตำราทั่วๆไปจะเล่นกันประมาณนี้ นะครับนี่คือวิธีรับ อ่ะแต่ว่าวันนี้ผมมาเปลี่ยนวิธีดีกว่า เล่นแบบเดิมๆตามตำรามันเก่าไปแล้ว อ่ะเราจะเปลี่ยนมาเล่นแบบนี้ครับ ต่อเลย อ่ะเปลี่ยนดูนะครับเพื่อให้เจอความแปลกใหม่ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้คือจังหวะเนี้ยคู่ต่อสู้อาจจะยังไม่รีบตัดข้างนะครับอาจจะเดินตัวนี้ก่อน แล้วค่อยตัดข้างในจังหวะต่อไป อ่ะก็เหมือนกันนะครับก็เล่นแบบนี้ ถือถ้าคู่ต่อสู้ไม่รีบตัดข้างเนี่ยเขาออกเป็นมุมคู่แล้วก็เดินเป็นหมากมาตรฐานนะครับหมากดำที่เราเดินเรียกว่าหมากมาตรฐาน เขาตัดข้างแล้วก็ตัดคืน อันนี้ก็เป็นวิธีรับที่ ที่อาจจะไม่ค่อยมีในตำราทั่วไปเนาะ อ่ะคู่ต่อสู้เดินไหนถ้าเขาเดินมาตัวนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบพุ่งจะดีกว่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราพุ่งขึ้นไปเนี่ย คู่ต่อสู้เขาออกอย่างนี้เราอาจจะเล่นยากนะครับ หมากเราต่ำ เนาะเพราะนั้นการพุ่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เก็บเอาไว้ดีกว่าอย่างน้อยก็ทำให้เบอร์สิบเอ็ดเขาขยับไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้ตาเดินที่แนะนำเนาะเดินได้หลายแบบผมแนะนำสามสิบ ยี่สิบหกแล้วกัน มายึดเบอร์ยี่สิบสามนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปกังวลอะไรด้านซ้ายนะครับปกติเนี่ยเบอร์สามสิบเราจะไม่เดินมายี่สิบหกเนาะถ้าโดยปกติถ้าเราจะออกสามสิบโดยทั่วไปเราจะเดินมาตรงนี้เพื่อไปเดินยี่สิบเอ็ด คือเราต้องป้องกันฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวคู่ต่อสู้บุกมาแต่ว่าจากรูปนี้เนี่ยด้านซ้ายมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะ คู่ต่อสู้บุกมาทางด้านซ้ายมันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้อ่าเราเดินนี่เลยก็ได้นะครับ คือเราไม่กลัวด้านซ้ายแล้วเรากลัวด้านขวาดีกว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้หมากมันกองอยู่ด้านขวาสามตัว เราเลยเปลี่ยนไปเล่นด้านขวาจะดีกว่านะครับอ่าถ้าเขารีบพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย อ่าพยายามจับกินฟรีเนาะ อย่าซึ่งซึ่งจริงๆตรงนี้มันกินฟรีไม่ได้หรอกเราขู่ไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเราถ้าเราจับกินฟรีอ่ะเขาอาจจะเล่นอะไรประมาณเนี้ยสองต่อเนาะ มันกินฟรีไม่ได้อยู่แล้วเราขึ้นมาขู่คือเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าขึ้นมาสร้างความอึดอัดให้คู่ต่อสู้ เพราะถ้าเราไม่ขึ้นเนี่ยคู่ต่อสู้เล่นสบายเลย คือเบอร์สิบเก้าเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรนะครับเขาก็เล่นชิวๆแต่เราเดินอย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยขู่เขาให้เขาหายใจหายคอไม่สะดวก ให้เบอร์สิบเก้ารู้สึกอึดอัดว่าจะโดนกินฟรีไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วทำให้เขาเดินมานี่ไม่ได้ด้วยถ้าเขาเดินมานี่เราก็กินฟรี คือใจคอคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเดินทรงนี้เขาต้องการจะขยับสิบเอ็ดมาสิบหกอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาไม่เข้ารูปนี้หรอกถูกปะ ใจคอเขาอยากจะเดินสิบเอ็ดมาสิบหกจะตาย อ่าแต่เราเดินอย่างเงี้ยดักเอาไว้เขาจะได้เดินนี่ไม่ได้นะครับถ้าเดินเราก็กินฟรี สร้างความอึดอัดให้เขาเนาะ อ่าแต่ถ้าเขาออกมาทรงอย่างนี้เราก็รู้แหละเรากินฟรีไม่ได้แล้วเราก็ได้แค่ขู่อ่ะไม่เป็นไรออกตรงนี้ก่อน เดินมาเพื่อกินสองต่อสามต่อนะครับอย่างเงี้ยเราจะกินสองกินสามง่ายอย่างเช่นถ้าคู่ต่อสู้มาอย่างนี้เราอยากจะกินสองก็ได้แหละอ่ะก็เล่นอย่างเงี้ยกินสอง แล้วก็เข้าฮอตสบายๆ อ่ะอย่างเงี้ยเข้าฮอตได้แล้ว นะครับ อ่ะถ้าเขามานี่ กดนี่ก็ได้เขาต้องหลบเนาะพอหลบแล้วก็พุ่งเข้าฮอตไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมานี่นะครับมันโดนสามเลยสวยงาม สามต่อนะครับ ถ้าเขาคาอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะเราก็เดินมานี่ก่อน ตอนนี้เบอร์หกขยับไม่ได้นะครับ อาจจะขยับมานี่ได้นิดนึงเพราะว่าถ้าเราเดินมาอย่างนี้เนี่ยเขากินสามต่อ อ่าเขาอาจจะหลอกเราได้นิดนึงนะครับตรงนี้ อ่าเราก็รู้ทันเนาะไม่หลงกลหรอก จังหวะนี้เนี่ย จริงๆไม่ยาก เรารู้ว่าเขาจะกินสามเราเรากินสามเขาก่อนเลย นี่เราต่างหากที่จะได้กินสามเขา โอเคปะเพราะนั้นถ้าเขาขยับมานี่เราก็กินสามก่อนเลยนะครับ มีตัวไหนอะตัวนี้เหรอ กินฟรีได้เลยเนี่ย ถ้าคู่ต่อสู้มาอย่างนี้ ตรงนี้ก็พุ่งเข้าฮอตสบายๆนะครับไม่ยากแล้วเนาะเดินเข้าฮอตชิวๆ เขาไปไหนได้ ปิดนี่ใช่ปะ ปิดนี่แล้วก็ปล่อยต่อก็ได้ คือเราเดินเข้าฮอตสบายๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากตรงเนี้ย คู่ต่อสู้ไปไหนไม่ค่อยได้หรอก เราเดินเข้าฮอตชิวๆแทรกเลยเขาต้องหลบเนาะ เบอร์สิบน่าจะตายฟรีอย่างเงี้ยถูกปะคู่ต่อสู้เดินมาเข้าฮอตแล้วก็เข้านี่จบ ไม่ยากแล้วเนาะตาเดินต่อจากนี้ เราเข้าฮอตกินฟรีเนาะ เพราะนั้นตอนนี้คู่ต่อสู้แก้อะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่าอาจจะมีตัวนี้ อย่างนี้ก็เดินเข้าฮอตชิวๆเนาะ เดินเข้าฮอตไปเบอร์สิบเก้าน่าจะตายอ่ะเดี๋ยวไปจับกินฟรีเอา อ่ะมาตรงเนี้ยหมากเราโคตรได้เปรียบแล้วแหละไม่ใช่เรื่องยากและตาต่อไปจะเดินไหนก็เดิน ถ้าเขามาแบบนี้ กินฟรีเนาะ อ่ะไม่ฟรีหรอกเขาก็เดินมานี่ได้แต่ว่าหลังจากเดินมานี่เสร็จ เราก็พุ่งไปเข้าฮอตแหละ จริงๆเดินอย่างนี้ก็ได้อะกินสองไปก่อน มันเดินได้หลายแบบนะครับเดินไหนเราก็ชนะหมดละอย่างนี้เราก็ชนะนะครับ หมากเราสูง เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน่าจะเสมอมั้งอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตรงนี้กินสองไม่น่าจะชนะ ไม่เอาดีกว่า ถ้ากินสองน่าจะเสมอแหละเนาะ อ่ะไม่กินสองนะครับตรงนี้เดินไหนดีอะ เดินไปเข้าฮอตธรรมดาธรรมดาได้ไหม อ่ะเดินเข้าฮอตธรรมดาธรรมดาเนาะคู่ต่อสู้ไปไหนช่างเขาเดี๋ยวเราก็เข้าฮอตแล้วเบอร์สิบสี่ไปเข้าฮอตเบอร์หนึ่งเนาะ ชนะไม่ยากหรอก อย่างนี้ก็กินฟรีเนาะ มีตาไหนเล่นได้ปะจบแล้วมั้งมานี่เราก็กินฟรี อ่าเพราะนั้นจังหวะเนี้ย เราชนะหมดแล้ว เห็นปะเล่นอย่างเงี้ยหมากเราได้เปรียบนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ครับนี่คือวิธีรับนะครับเวลาคู่ต่อสู้เดินหมากตัดข้าง เราก็จะรับประมาณนี้ ใครมีอะไรอยากถามเพิ่มเติมก็ทักไอดีไลน์ของซออู้ง้องแง้งมาได้ นะครับ อ่ะอันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ของซออู้ง้องแง้ง นะครับ S O underscore O O W ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับใครที่ชื่นชอบหมากฮอตอยากจะรู้สูตรเกี่ยวกับหมากฮอต ก็ทักมาพูดคุยกันได้ นะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมแอดไลน์มาคุยกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ